ความพอดีของคนเรานั้นต่างกัน การใช้ชีวิต จึงต่างกัน เพราะฉะนั้น การดำเนินชีวิตในแต่ละวัน คนเราจึงมีการ แข่งแย่งชิงดีเพื่อที่จะให้ตัวเอง ไปถึงเป้าหมาย ที่ได้วางไว้ เป้าหมายของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน การดำเนินชีวิตของมนุษย์จึงมีแต่ความวุ่นวาย สวัสดีครับ เพื่อนๆ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ฝนไม่ตกนะครับ ผมว่างครึ่งวันช่วงบ่ายเนี้ยผมก็เลยมา เดินหากล้วยด่างนะครับ เดี๋ยวไปเดินเป็นเพื่อนผมกันนะครับ มาตรงป่าเสื่อมโทรมนะครับ คือตรงนี้เป็นสวนยางนะครับ เมื่อก่อนแล้วก็ เจ้าของก็ได้โค่นยางออกแล้วก็ปลูกใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปเดินเป็นเพื่อนผมกันนะครับ และแล้วก็มาเจอต้น กาป่าหรือว่าปุดช้างด่างต้นหนึ่งอีกนะครับ นี่นะ ด่างสวยมากๆเลยนะครับ ต้นนี้ด่างสองใบนะครับ จะเอาไปทำเป็นแม่พันธุ์ไว้นะครับ เดี๋ยวเราปักไม้ไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมปักไม้เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวก็กลับมาเอานะครับ และแล้วผมก็มาเจอกล้วยด่างนะครับ ท่านผู้ชม เป็นกล้วยป่าด่างนะครับ มองยากสักหน่อยนะครับ เป็นด่างลายหินอ่อนนะครับ เดี๋ยวพอใบเขา พอเขาโตขึ้นลายของเขาก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ เนี่ยตรงปลายใบนะครับ ด่างทุกใบเลยนะครับ นี่ก็ด่างนะครับ แต่ว่ามองยากสักหน่อยนะครับ ด่างแท้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขุดเอาไปปลูกไว้นะครับ ลายแบบนี้นะครับ ผมเคย เคยเจอแล้วก็ด่างไม่เยอะนะครับ แต่ว่าพอไปปลูกไว้ ความด่างเขาก็ออกมาเต็มใบเลยนะครับ เต็มใบทุกใบด้วยนะครับ เดี๋ยวไปต่อนะครับ และแล้วก็มาเจอกล้วยด่างอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ด่างตรงนี้นะครับ ตรงหัวแม่โป้งผมนะครับ ก็ด่างทุกใบด้วยนะครับ นี่นะ ตรงใบอ่อนตรงปลายนิ้วผมนี้ด้วยนะครับ พอต้นเขาโตขึ้น ลายของเขาก็จะค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นนะครับกล้วยพวกนี้นะครับ นี่นะ แต่ว่าผมเจอมาสามต้นแล้วนะครับวันนี้ ใบนี้เยอะมากเลยนะครับ กล้วยด่างพวกนี้นะครับเขาเรียกกันว่าด่างลายหินอ่อนนะครับ พอ ต้นก็โตขึ้นลายเขาก็จะ ออกมาเยอะขึ้นนะครับ ด่างลงก้านด้วยนะครับ มองไม่ค่อยชัดนะครับ และแล้วผมก็มาเจอต้นที่สามนะครับท่านผู้ชม นี่นะ นะครับ ด่างทั้งใบเลยนะครับ ด่างทั้งใบเลยนะครับแต่ว่า ย้อนแสงมองค่อนข้างยากนะครับ เส้นเขาไม่ใหญ่มากนะครับประมาณ เส้นละมิลมิลกว่าๆนะครับ แต่ก็กระจายไปทั่วใบเลยนะครับ ก็ ใบยอดก็เยอะนะครับ แล้วก็ใบนั้นก็ด่างด้วยนะ ใบที่มองเห็นอยู่นะครับ เจอกล้วยสามต้นเลยนะครับท่านผู้ชม ดูกล้วยป่าพวกนี้สิครับท่านผู้ชม มีทั้งกล้วยเสือพรานแล้วก็พวก กล้วยลายพรางนะครับ อยู่รวมกันเลยนะครับต้อง แยกดีๆนะครับ กล้วยเสือพรานก็มีหลายชนิดนะครับ ตรงร่องใบก็จะแดงนะครับกล้วยเสือพราน ก็หลังก็แดงนะ ก็มีหลายชนิดนะครับกล้วยเสือพราน ชนิดนี้ไม่มีปีกตรงนี้แล้วก็ไม่มีปีกตรงนี้นะครับ เยอะมากเลยนะ และแล้วผมก็มาเจอกล้วยด่างอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่นะ นะครับ ด่างเป็นเส้นตลอดเลยนะครับแล้วก็ นี่นะครับ ด่างหลายเส้นเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ถ้ามองในกล้องเนี่ยจะมองยากหน่อยนะครับเพราะว่าเส้นเขาไม่ใหญ่มากนะ แต่ว่าเป็นลายเส้นทั้งทั้งใบเลยนะครับ เป็นทุกใบด้วยนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าพอต้นก็โตขึ้นก็ก็จะด่างเยอะนะครับแล้วก็ นี่ด้วยนะครับนี่นะ นี่นะครับ ด่างทั้งใบเลยนะครับ ด่างมาตลอดเลยนะครับแล้วก็ นี่นะครับ นี่นะครับ ด่างเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ ยอดที่เพิ่งจะออกมาก็ด่างมานะครับ ด่างเยอะมากเลยนะครับ นี้ได้กล้วยด่างห้าต้นเลยนะครับ แล้วก็มี ปุดช้างป่า ด่างหนึ่งต้นด้วยนะครับ ได้กล้วยด่างแบบนี้ก็กลับยากเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ใบเขาหักง่ายนะครับ การเอากลับก็ต้องทนุถนอมอย่างดีนะครับ หรือไม่ก็ตัดใบออกนะครับ เพื่อให้เขาแตกยอดออกมาใหม่นะครับ ลายก็สวยมากเลยนะครับ ได้ด่าง ต้นนี้นะครับแล้วก็ต้นนี้นะครับแล้วก็ ทางนู้นหนึ่งต้น ทางนู้นหนึ่งต้น ทั้งหมดห้าต้นนะครับได้กล้วยด่างห้าต้นนะครับ ด่างสวยมากเลยนะครับ นี่นะฮะ ด่างสวยมากเลยนะครับ ครับวันนี้ก็ ขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ได้กล้วยห้าต้นแล้วนะครับแล้วก็ปุดช้างด่าง หรือว่ากาผ่าหนึ่งต้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมนะครับ หากท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝาก กดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเวลาผม ลงคลิปใหม่ๆหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนก็จะได้ไปเที่ยวด้วยกันนะครับ ขอให้มีความสุขโชคดีในทุกช่วงเวลาทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ